We're rising, we're falling, we make it through.
สวัสดีครับ ผม RutCoo Channel นะครับ พบกันอีก ROV ตำวันนี้มาในตำแหน่ง off lane นะฮะ off อย่างโปรนี่ มาดูครับ จะโปรหรือกากแค่ไหน เชิญรับชมกันเลยครับผม พี่เขาเก็บ stack มารอเลยครับ อันนี้ผมเล่นลำบาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เข้ามาเลย เก่งเข้ามาในป้อมเลยดิ เซตของแป๊บนึงครับ เอ้ยกำไรเลยรออยู่ในป้อมนะ เฮ้ยมีการโซนด้วยฮะ เขาโซนด้วย แต่ผมก็ค่อยไปครับ ผมยืนดูดเวลดูดตังอยู่ห่างๆอย่าง โลภๆไอ้พันโชะฟัน ฟันและฟัน ศัตรูหายไป อุ้ยนี่ดักอยู่พุ่มตรงนี้ ห่างไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ ใจเย็น ศัตรูหายไปแล้วศัตรูหายไป ป้อมกลางพวกป้อมกลาง นี่เราเขามาเอามังกร เฮ้ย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 ไม่เอาแล้ว ไอ้ไม่เอาพวกเขาไม่เอาไม่เอากับเรานะ วันไหนก็ไม่ เฮ้ย วิ่งนิ่งๆอยู่แถวนี้ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่สีว่ะ ได้ได้นะได้ได้นะ ได้ได้นะได้ได้นะบอกได้ได้นะอุ้ยมาแล้ว โอ้ยมาอะไรเยอะๆเนี่ย แล้วกลับแล้วกลับแล้วหายไปแล้วพวก เอาเวลสีแล้ว เขาไม่ใช่กล้าเข้ามาแล้วพวก เอ๊ะไม่เป็นไร กำลังไปพวกกำลังไป จะเอาเหรอ ไม่เอา ไม่เอา อย่าไปห้าวกับมัน เฮ้ย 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 เมียโดน เมียโดน เอ้ย ลาช็อตไปได้ครับ จังหวะนี้ เก่งตัวเดียวนี่เราไม่มีครับ เน้นลุม เน้นลุมเป็นบางจังหวะ เฮ้ย ได้ทีเอาป้อมก็แล้ว ขอหน่อย ขอหน่อยแล้วกันนะ ขอหน่อยแล้วกันนะ นี่คอมโบในการตีป้อมครับ ขอหน่อยนะ ไปแล้วนะ ป้อมนายแม่งแล้ว นี่ เอ้ย เอ้ย เอาอีกสักชุดดีไหม ว้าย มาแล้ว ข้างบนก็บวกนัวๆกันเลย เอ้ย แตก แตกอีกแล้ว ข้างบนเขาแตกกันอีกแล้ว ขอหน่อยนะ ป้อมกลาง ขออีกป้อมนะ ขออีกป้อมนะ เฮ้ย พวกมันมาแล้ว นี่ ป้อมบน ได้ไปแบบใสๆครับ โบเคนสเปียร์มาแล้วครับ ทีมเราไหวไหมนะ ข้างบน4ตัว โอ้ย ทีมเราบวกกระจุยกระจาย ออฟที่ดีครับ ดูนี่ นี่คือตำแหน่งออฟที่ดี เขาเล่นกันแบบนี้พนม ป้อมเราไม่แตกแล้วก็ไถต่อไปครับ ออฟที่ดีต้องตีบ้านครับ คนจริงตีบ้านครับ โอ้ย เขาขอโทษเว้ย โอ้ ได้ไหมเอ่ย ตัดบูด้วย ได้โอกาสก็ตัดบูเลยนะฮะ ขี้ต้องแตก สวัสดีครับหนุ่ม แป๊บ ปิดท้ายด้วย execute ไม่รู้แล้วขโมยบูใครไป นี่ไม่ใช่บูของป่านาย บูของป่าเรา <laughs> ต้องตีครับ ต้องตี แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ต้องตี ก่อนจะกลับต้องตี กลับละ ต้องไปแจมกับเขาละ เดี๋ยวไม่ได้สกอร์ อุ้ย ป้อมกลาง ป้อมกลาง ป้อมกลางว่างแล้ว แป๊บ ถ้าผมพุ่งเข้าไปนี่ผมแตกเลยนะ ดูจากทรงละ ฮ่าฮ่า อันตีไหม <laughs> เฮ้ย บ้านอุ้ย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 อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยโดนจับอุ้ยเจ็บ จับอะไรเราตัวอื่นก็มีให้จับ แตกนะไม่มากันแตกนะ โอ้ได้คำเดียว แตกนะ แตกเดียวบ้านเป็นบ้านนะครับ คนจริงรีบจบครับ จบ คนจริงตีฮีโร่ด้วย คนจริงตีทุกอย่างครับ อุ้ย กลับมาเถอะ ง้างรอง้างรอง้างช่วยไม่ได้แล้วกลับก่อนพวก ง้างว่าอันตีว่าขอโทษ ขอโทษ ขอ Spirit Sentinel ฉันขอบัฟเดี๋ยวต้องโดนแน่นอน อย่านะอย่าทำนิสัยแบบนั้น อย่าทำนิสัยแบบนั้น วาร์ปมาเติมเลี่ยนแป๊บหนึ่ง ตรงกลางเอาอีกแล้วตรงกลางเขาเอาอีกแล้วมีประเด็น เขาจะเอากันอีกแล้ว ไม่ได้เลยนะ ต้องเอาแล้วต้องตามมาแล้ว ขังได้ด้วย ล้าได้อีกแล้ว <laughs> อย่าว่าล้าดิฮิตสุดท้ายเขาบอกว่าฮิตสุดท้าย แป๊บ เจ็บนะบอกเลยป้อมบน เฮ้ยป้อมบนป้อมบนขอหน่อย
Your team has destroyed a tower. Destroyed a tower.
อู้เยอะ โอ้ยฮิตสุดท้ายอีกแล้ว โอ้ยป้อมตีแตกนะ อะไรของเขาไม่ยอมกลับกันเนี่ย เลือดก็ไม่ค่อยมีก็ยังบวก เอ้ยขอตีหน่อย โอ้ยไม่ทัน เป็นยังไงครับออฟอย่างโปร ว่างไม่ได้ครับต้องตีป้อมอย่างเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ หากชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับพบกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ